บล็อกหน้าดีๆนะพี่หนึ่ง ออกเลยอย่ายั้งอย่ายั้งพี่หนึ่งถ้าได้ยั้งแล้วมันไม่สวย ออกได้แรงกว่านี้พี่หนึ่งออกเลย บล็อกหน้าด้วยบล็อกหน้านั่นแหละนั่นแหละหลบพอหลบปุ๊บฮุก ตบเลยนั่นแหละนั่นแหละดีดีดีอย่าไปต่อยไข่นะพี่ <laughs> อย่าไปต่อยไข่นะ นัดออกเลย พี่หนึ่ง ออกเน้นๆเลยพี่ 40% นั่นแหละ พี่เดินเบียดเลยพี่อ้าวฝึกเอา เราออกให้แรงกว่านี้พี่เราออกให้แรงกว่านี้ หนึ่งหนึ่งสองออกมา1-2นี่พี่ นั่นแหละ
ยับฝาเยอะดิ
ดีแยบเรื่อยๆพี่แยบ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 หลอกๆ
ย่อตัวลงหน่อยคอก้มลงมา
เนี่ยสูงๆเนี่ยแหละเนี่ยนิวมันสูงแบบเนี้ย <laughs> ดี บล็อกหน้านั่นแหละ
ก้มหน้าลงเลยดิ
เก็บคางไว้พี่เก็บคางไว้เก็บคางไว้เก็บคางไว้ ดี
ยับฝาแล้ววนออกไปดิวนออกไปดิยับฝา
ดี
เอาเข้าไม้ใกล้เลยยับฝายับสองทียับยับแรง
แยบไปเลยพี่40% อ่ะออกเลย 40% อ่ะ ระวัง สองผ่าน นัดบีบไปเลยนัดบีบไปเลย เอาแล้วให้พี่หนึ่งเขาป้องกันหน้าเอา แล้วออกให้เขาหายใจด้วยนัด แล้วออกให้เขาหายใจหน่อยพี่หนึ่งออกหน่อยออกหน่อยออกเลยออกเลยพี่ไม่ต้องยั้ง น่ะเห็นไหม ออกเลยไหมพูดแล้วมันจะเร็วเห็นไหมออกเลยบุ้มไปเลยนั่นแหละนั่นแหละแบบเนี้ยถูกต้องแล้ว เราเอื้อมไปข้างหน้าเลยพี่ฮุกอ่ะเราฮุกเราเอื้อมไปข้างหน้า ไม่ได้ ครับอ่ะ ครับ ครับพ่อขอบคุณครับ ไม่ได้ บล็อกหน้าหน่อยพี่หนึ่งบล็อกหน้าบล็อกหน้า บล็อกหน้าบล็อกหน้า นัดเล่นหน้าเลย เอาละให้พี่หนึ่งเขาบล็อกหน้าหน่อย ดี ออกเราออกให้เร็วกว่านี้พี่หนึ่งพี่ ออกเฉียบไปเลย
3 นาที 4 วินาที เพราะว่าจับนี้นับฟรีแล้ว
ครับผม
3 นาที 4 วินาที
พี่หนึ่งเดินเลยพี่ วันนี้เราได้แรงแน่ ดี ออกทั้งไหล่บิดเราออกบิดด้วยฮุกบิดเลย อ่ะแล้วน้องมันกันให้ต่อยแล้วพี่ออกเลย ต่อยได้หมดท้องถึง ฝีโค้งฝีข้าง
3 นาที 30 วินาที
ดี เดินเลยพี่หนึ่งพี่เดินเลย แล้วนั้นมันตั้งรับให้พี่ บล็อกหน้าด้วยพี่ บล็อกหน้าด้วยเห็นไหม เห็นไหม อะไรบล็อกหน้ามันต่อยไม่เข้าอยู่แล้วถ้าเราไม่บล็อกอ่ะเราโดนแน่
3 นาที
ระวังระวัง ดี ดี ดีดี บล็อกหน้าหน่อยพี่
นาที
อีกหนึ่งนาทีอีกหนึ่งนาที
สี่แล้ว
ตอบโต้ด้วยพี่หนึ่งตอบโต้ด้วย นั่นแหละตอบโต้ด้วย
บล็อกด้วย
บล็อกหน้าดิบล็อกหน้าดิเราปล่อยอย่างนี้เราก็โดนนะดิ เพราะไอ้นิวมันมาทรงนี้อยู่แล้ว ดี <laughs> ไปพัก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 